ครับผมสรุปผลครับผมสลากกินแบ่งครับผมออกรางวัลวันที่สิบหกเมษายนหกเจ็ดครับผมครับผมสรุปลงครับผมสรุปครับผมผลของการสนับสนุนสลากกินแบ่งด้วยซองนี้ครับซองเล็กๆครับกดไลค์กดแชร์ครับผมครับสนับสนุนสลากกินแบ่งถูกต้องตามกฎหมายเนาะครับเนาะครับผมสรุปผลเลยครับของช่องเล็กๆครับผมครับผม ครับผมนี่หวยซองครับหวยซองมาวันที่สิบห้าครับตอนบ่ายสามครับ เพื่อนๆพี่น้องป้องไปครับผมกันที่ ครับผมได้เห็นเนาะครับผมโชว์ปังๆน้ำเพลินครับผมหอยซองเนาะครับเนาะครับผมตามต่อตามต่อเลยครับทางใดไป ซื้อก็ตามต่อตามต่อเนาะสนับสนุนสลากกินแบ่งเนาะครับครับเปิดเลยนะครับเนาะครับผมเข้าเข้าเลยครับผมเข้าเลยครับผมเข้าเลยสองห้าร้อยเนาะครับเนาะเลขวิ่งไม่เข้าแต่เลขครับเลขท้ายครับผม เลขท้ายครับเข้าเต็มๆเลยครับเลขท้ายครับผม เลขท้ายครับเข้าเต็มๆเลยครับผมเลขรองครับผม ครับเข้าเต็มๆเลยครับเนาะครับผมรางวัลที่หนึ่งครับผมรางวัลที่หนึ่งเก้าเก้าเก้าศูนย์สี่ค่ะครับผม ห้า เก้าแปดนะเต็มๆเลยครับผมเลขท้ายสองตัวนะครับเนาะเลขหวยสองครับเลขท้ายสองตัวครับผมเจ็ดเก้านะครับเนาะครับผมครับมาด่วนๆเลยครับ ไปสามครับผมครับดีใจเนาะเพื่อนๆครับครับ เอฟ ซี ของหอยซองนะครับเนาะเลยถือเราบอกถือรางวัลเนาะครับเนาะครับผมตามต่อไปเลยครับผมครับผมตามบอกเลยนะท่านที่สองไปเลยครับผมครับของช่องเล็กๆครับครับกดไลค์กดแชร์เนาะเนาะมีที่เดียวเลยครับผม ครับผมครับก็คืออาจารย์แก๊กครับผมนะครับผมบริษัทพระคุณของอาจารย์แก๊กเนาะเนาะครับผม เอฟ ซี ครับผมเพื่อนๆลูกศิษย์เนาะเนาะครับผม เพื่อนว่าให้สนับสนุนสลากกินแบ่งถูกต้องตามกฎหมายเนาะครับเนาะครับผมจะลบปล่อยมาวันที่สิบเอ็ดเลยครับผมครับก่อนก่อนก่อนรางวัลจะออกนะครับเนาะครับผมกับวันที่สิบเอ็ดเลยครับเพื่อนๆหลายๆท่านก็ได้ดูเนาะครับเนาะครับผมสู่ปังๆมันมาน้ำเป็นครับนี่ครับผมให้มาก่อน ครับผมเพิ่นให้มาก่อนครับตัวนี้ครับเพิ่นให้มาก่อนครับก่อนครับประมาณอาทิตย์หนึ่งครับผมเต็มๆเลยครับผมครับอาจารย์แจ็คห้าหวดเนาะครับเนาะครับผมอาจารย์แจ็คห้าหวดครับเขาเต็มๆก็วิ่งตัวไหนครับครับพลเอกท้ายสองตัวเก้าเจาะครับดินครับเก้าแปดตรงๆเลยครับผมครับเลขล่างครับผมลงรองครับดูครับผม รองครับผมครับเก้าเจ็ดนะครับเนาะครับผมเต็มๆเลยครับของอาจารย์แจ็คมันปล่อยมาสองชุดนะครับเนาะครับผมปล่อยมาสองชุดครับก็เป็นดีใจครับผมสนับสนุนสลากกินแบ่งเด้อสัตว์ถูกต้องตามกฎหมายครับผมกับดีใจครับทุกท่านครับผมครับผมครับตามไปเลยครับผมชุดเต็มครับงวดที่แล้วครับผมท่าน ปล่อยมาครับผมครับนี่ชุดเต็มครับผมชุดเต็มของอาจารย์แจ็คนี่ครับผมชุดเต็มๆเลยครับผมคืออาจารย์แจ็คครับพระเอกของช่องเลยครับผมเลยเรียกพระคุณของอาจารย์แจ็คนอกเนาะครับหัวสี่สิบเอ็ดครับถึงมาสิบงวดเว้นงวดหนึ่งครับเข้าต่อต่อกันเลยครับผมจากเว้นงวดหนึ่งก็เข้าติดต่อกันสองงวดครับผมครับพระเดชพระคุณครับเราสนับสนุนสลากกินแบ่งถูกต้องตามกฎหมายเนาะครับเนาะครับผมครับครับผมครับผมหมดที่แล้วครับผมเต็มๆเลยครับมาก่อนครับโค้งสุดท้ายครับ แปดโมงครับครับเขาเต็มเต็มเลยครับงวดที่หนึ่งครับผมเมษาเนาะครับเนาะครับผมท่านใดตึกรางวัลน้ำเพิ่นครับผมครับงวดที่สองตามเลยงวดนี้แล้วครับผมครับผมงวดนี้ครับสิบหก สี่ หก เจ็ดนะครับเนาะครับสุดเต็มเหมือนกันนะครับสุดเต็มเหมือนกันกับอาจารย์ปล่อยมาครับครับโค้งสุดท้ายเหมือนกันครับผมครับทุกเต็มก็เข้าครับตัววิ่งไม่เข้าแต่ตัวเจาะเข้านะครับตัวรองเข้าครับผมครับเป็นงวดที่สองติดเนาะเป็นสิบเอ็ดงวดติดของอาจารย์แจ็คนะครับเนาะครับท่านปล่อยมาสองสูตรนะครับเนาะท่านปล่อยมาสองสูตรครับหนึ่งสูตรครับครับสูตรนี้ก็ปล่อยมาครับเป็นงวดที่ห้าติดกันเนาะครับผมดีดีใจเด้อครับผมถึงตั้งครับถึงน้ำเพลินครับตามต่อตามต่อเลยเนาะครับเนาะพระเดชพระคุณของอาจารย์แจ็คที่จะไปทำบุญนะเนาะครับเพื่อนๆท่านไหนครับ เอฟ ซี ท่านไหนครับผมครับครับครับผมท่านอาจารย์จะครับผมครับครับผมตามต่อกับอาจารย์ครับผมครับครับสนับสนุนสลากกินแบ่งเนาะครับถูกต้องตามกฎหมายครับผมครับดีดีใจด้วยนะครับท่านใดถือรางวัลครับโชคปันปังครับผมครับผมครับผม